สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม นะครับ รายการดูดวงชะตา คลิปนี้นะครับ เป็นการดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ว่าดวงชะตาในเดือนนี้นะครับ ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง นะ ทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ ว่าจะมีอิทธิพลดวงดาวอะไร ซึ่งโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบ้าง นะครับ ในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่สำคัญ นะครับ เพราะจะมีดาวใหญ่โคจรนะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ อย่างที่อาจารย์ได้ขึ้นรูปปกไว้เนี่ยนะ การเปลี่ยนแปลงที่ยาวนานนะครับ เพราะดาวใหญ่แต่ละดวงเนี่ยจะใช้ระยะเวลาการเดินเนี่ย ดาวเสาร์เนี่ยก็ใช้ระยะเวลา สอง ปีครึ่งนะครับ ดาวพระราหูก็ใช้ระยะเวลาปีครึ่งโดยประมาณ เพราะฉะนั้นก็จะส่งผลกระทบต่อทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ ในเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป นะ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดพุธกลางคืน นะครับ ชาวราศี มังกร ชาวราศีกุมนะครับ คุณต้องจับตาดูให้ดีนะ และทั้ง สิบสอง ราศีเนี่ยนะครับ จะมีผลกระทบในเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป นะครับ อาจารย์ผ่าดาวให้คุณเรียบร้อยแล้ว ในคลิปนี้คุณจะได้รู้ถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของดวงดาวที่สำคัญสำคัญ นะครับ มาพูดถึงการโคจรของดวงดาวในเดือนนี้จะมีดาวอะไรซึ่งโยกย้ายบ้างนะครับ ก็จะมีดาวพระศุกร์ ดาวศุกร์นี่จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วในวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาที ศุกร์นี้เข้าสู่ราศีสิงห์ ไปเกาะนวางดาวอังคารเป็นทริโทแห่งฤกษ์นะครับ ต่อมาดาวพระเกตย้ายวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะครับ ดาวเกตนี้ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีธนู ดาวเกตอยู่ในเรือนพฤหัสบดีจะส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นคนที่มีเซนส์ลางสังหรณ์เป็นอย่างดีในดวงชะตา เป็นคนที่ชอบศึกษาเรียนรู้อะไรหลายๆวิชานะ แต่เอาแน่เอานอนกับวิชาใดไม่ได้เพราะเก่งเกิน เป็นโจโรแห่งฤกษ์เกาะนวางดาวพฤหัสบดีด้วยนะครับ ต่อมาดาวพระอาทิตย์ อาทิตย์ย้ายราศีเนี่ยตำแหน่งเป็นเกษตรเนี่ยนะครับ เข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้าโมงสิบเอ็ด นาทีอ่านะครับ อาทิตย์นี้เข้าก็เป็นเกษตรนะ เป็นทริโทแห่งฤกษ์เกาะนวางอังคาร นะครับ ต่อมาก็คือดาวอังคารย้ายราศีในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาเที่ยง เก้า นาที อังคารนี้ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนนะครับ อังคารอยู่ในเรือนของดาวพระพุธ เพราะในเรื่องของคำพูดคำจาเนี่ยต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ ในดวงชะตา นะ ดาวอังคารนี้เกาะดาวนวางดาวพระศุกร์เป็นเทสตีแห่งฤกษ์นะครับ เอ่อ ต่อมาก็คือดาวพระศุกร์ ดาวศุกร์นี้จะเดินหน้าเซิร์ชอีก เพราะฉะนั้นดาวศุกร์ นะครับ เอ่อ ตำแหน่งก็จะเป็นนิจในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสิบหกนาทีนะครับ ศุกร์นี้เข้าสู่ราศีกันย์ตำแหน่งเป็นนิจ ให้เตรียมตัวป่วยไม่สบายนะครับ ในดวงชะตาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆถึงจะดีนะ และดวงชะตาคุณดาวศุกร์ไปเกาะนวางดาวเสาร์เป็นโจโรแห่งฤกษ์ อาจจะมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจขมขื่นอยู่บ้าง อาจจะเนื่องด้วยสุขภาพก็เป็นได้ เออ แล้วแต่นะครับในดวงชะตาของคุณนะ และสิ่งที่สำคัญเลยจะต้องเตือนช่วงต้นเดือนสิงหาคม วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้า ระวังอุบัติเหตุ มีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ เออ มาแล้วหนูมาแล้วนะ แหมงานช่วงนี้งานเยอะนะ คนธนูก็ต้องงานเยอะนะครับ นะ ขอให้ทำให้เต็มที่ขยันเข้าไว้ เพราะว่าชาวราศีธนูเนี่ยคติประจำใจของคุณคุณจำไว้นะ คือการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เพื่อแสวงหาชัยชนะและความสำเร็จ คุณจะได้ดีได้ดีทางไกลต่างถิ่นต่างแดน นะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องคิดแล้วว่า เอ๊ะ รู้แล้ว บวกลบคูณหารไปแล้วต้องดี เออ แต่ถ้าคุณคิดบวกแล้วคูณหาร ไม่ดี อยู่เฉยๆดีที่สุดนะของคุณ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จร่ำรวย แต่อาจจะต้องมีอุปสรรคบ้างนะครับ คือถ้าพูดถึง ในช่วงต้นเดือนสิงหาคมเนี่ย คนธนู นะครับ วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าเนี่ยนะ อย่างที่บอกช่วงแรกเนี่ย ดาวอังคารเสียนะครับ อังคารเป็นดาวเจริญปุตตะแล้วก็วินาศนะ <coughs> อยู่ภพอริอาจจะมีอุปสรรค สิ่งใหม่ๆบริวาร ต่างๆเนี่ยหรือไม่ก็ไม่สบายก็ได้ต้องระวังหน่อย หนึ่งถึงห้า สิงหาคม นะครับนะพอหลังจากนั้นไปดาวอังคารก็ดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร ใครที่มีลูกเล็กๆยังอ้อแออ้อแออยู่ อย่าปล่อยให้คลาดสายตาระวังอุบัติเหตุ บางคนคุณเห็นข่าวไหมจมน้ำตายสูญเสียพลัดพรากเนี่ยต้องระวังอุบัติเหตุนะครับ โอเคมาพูดถึงดาวดวงแรกที่ย้ายของชาวธนู ก็คือดาวพระศุกร์ ดาวศุกร์เนี่ยเสิร์ช เดินหน้าอย่างรวดเร็วตั้งแต่สองสิงหาคมหกเจ็ด เวลาสี่ทุ่มห้านาทีศุกร์นี้เสิร์ชไปเกาะนวางอังคารเป็นทริโทแห่งฤกษ์ เข้าสู่ภพสู่พระครับ ภพสู่พระคือชื่อเสียงความดีงามความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองที่ดีในดวงชะตา <coughs> คุณจะมีความสุขนะ ในครอบครัวด้วยที่ดีอยู่แล้ว นะครับอริสุภะอุปสรรคปัญหาไม่ต้องกลัวครับ ใครทำไม่ได้ตุลทำได้ว่าไอ้ธนูทำได้ เออไม่ต้องห่วง ประสบความสำเร็จ ลาภก็มาครับถ้าคุณทำได้สมหวังมีโชคลาภมีผลกำไรที่ดี นะครับ พูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพระเกต ในดวงชะตาเนี่ยดาวเกต จะย้ายเข้ามาทับกุมลัคนาชาวราศีธนู วันที่สิบสามสิงหาคมหกเจ็ดเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนาที เกตนี้ย้ายเข้าสู่ธนู ทำให้ชาวราศีธนูเป็นคนที่มีเซนส์ลางสังหรณ์เป็นอย่างดีครับช่วงนี้ฝันแม่นนะ คนธนู จะฝันแม่น เออคุณนาตยาจะฝันแม่น ตัวเลขเท่าบ้านเลย ซื้อเลยนะสองเดือนนี้ โอ้โห ร่ำรวยเอาไปเลยร้อยล้านพันล้าน นะในดวงชะตาฝันแม่นนะครับมีเส้นลางสังหรณ์ ต่อมาเอออีกนิดนึง ให้คุณทำพิธีรับส่งเทวดาพระเกศของธนูเลยนะ เกศเข้ามาจุดธูปเก้าดอก ผลไม้เก้าผลได้หมดทำที่หิ้งพระเลย รับส่งเทวดาพระเกศเป็นมงคล นะครับชาวธนูถือว่ารับนะ นะครับทำที่หิ้งพระก็ได้ไม่มีปัญหานะเป็นมงคลนะครับ ต่อมา ดาวพระอาทิตย์ย้ายในดวงชะตาดาวอาทิตย์ย้ายสิบเจ็ดสิงหาคมหกเจ็ดเวลา เก้าโมงสิบเอ็ดนาที อาทิตย์นี้ย้ายเข้าสู่ภพสู่ภา สู่ภาเป็นเกษตรโอ้โหเครดิตชื่อเสียงความสำเร็จ เป็นกอบเป็นกำครับ ดีแน่นอนในดวงชะตาคุณคิดจะทำนู่นทำนี่โครงการงานโปรเจกต์สำเร็จราบรื่นแต่ต้องใช้ระยะเวลา นะเพราะฉะนั้นความสำเร็จคุณมาแล้วนะครับ ต่อมา ดาวพระอังคารย้าย ชาวราศีธนูอังคารย้ายเนี่ย วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม หกเจ็ด ย้ายเวลา สิบสองนาฬิกาเก้านาที อังคารย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนในภพปัตตนิ ไปเกาะนวางอังคารเป็นเทสตีแห่งฤกษ์ ช่วงนี้ ปุตตะปัตตนิ คนโสดนะจะมีโอกาสได้พบคู่ซึ่งอายุน้อยกว่าอ่อนกว่าวัย นะนู่นนี่นั่น นะครับจะได้พบอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน คนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วระวังการทะเลาะเบาะแว้งอังคารเล็งมักจะทะเลาะกันนู่นนี่นั่นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ต้องใจเย็นๆเข้าไว้ นะครับในดวงชะตาของคุณ นะ ต่อมานะครับความขยันเต็มที่เออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความสำเร็จมีสิ่งที่ดีๆใหม่ๆตามมา รวมถึงบุตรและลูกชาวราศีธนูเนี่ยบุตรลูกคุณจะอยู่ติดกับ คู่คุณเป็นพิเศษ นะลูกคุณอยู่ติดกับแฟนคุณนั่นแหละเป็นพิเศษนะ มาพูดถึงดาวต่อมาก็คือดาว พระศุกร์ ศุกร์นี้จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็ว ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสิบหกนาที ศุกร์เข้าสู่กรรมะทำให้ชาวราศีธนู จะเป็นคนรักในการทำงานมากในระดับหนึ่ง นะเพราะโดยตำแหน่งก็เป็นนิจ นะครับ อลิกรรมะอุปสรรคปัญหาเป็นงานทำได้อยู่แล้ว ลาภะก็ได้ลาภอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไร ลุยงานให้เต็มที่ นะครับ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญดวงชะตาพระจันทร์ดับ สี่ สิงหาคม หกเจ็ด ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเก้านาที อยู่กรกฎมรณะระวังนิดนึง อุปสรรคปัญหาสุขภาพหน่อยของชาวราศีธนูนะครับ และพระจันทร์ก็จะเพ็ญ พระจันทร์จะเพ็ญเนี่ยในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม หกเจ็ด เพ็ญเวลาตีหนึ่งสิบสี่นาทีอยู่กุมครับ สหัชชะ เออเพราะในดวงชะตาของคุณต้องระวังนิดนึง นะเอาไม่ให้จะมีโชคครับความสำเร็จพระจันทร์เพ็ญนะถือว่าให้คุณต่อเจ้าชะตานะครับ โอเคเดี๋ยวต่อมาจะมาถึงคลายแม็กที่สำคัญ นะครับ การเปลี่ยนแปลงที่ยาวนานเสาราหูครับ เออในเดือนสิงหาคมเนี่ยเนี่ยคุณรู้ไหมว่าดาวเสาร์หรือราหูเนี่ยการเปลี่ยนแปลงดาวไหนดีกว่ากัน คุณรู้ไหม พระราหูครับ พระราหูดี นะในดวงชะตาเนี่ยแต่เสาร์ ไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นอยู่ภพสหัชชะให้ระวังในเรื่องของเพื่อน สังคมนิดนึง นะครับของชาวราศีธนูนะ เออให้ระวังเรื่องเพื่อนหน่อยนะเอกสารสัญญารวมถึงคดีความต้องดูให้ดี นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ห้า ยี่สิบห้า สิงหาคมเป็นต้นไประวังเรื่องเพื่อนเอกสารสัญญานิดนึงคุณดิวติดต่อประสานงานอะไรต้องรอบคอบหน่อย อ่าแล้วก็ call center ต้องระวังด้วยสำคัญเลย นะครับในดวงชะตาของคุณ นะเพราะฉะนั้นดาววันที่ยี่สิบห้าเสาร์ขยับไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยยี่สิบหกราหูดีครับยังเป็นราชาฤกษ์อยู่ นะในดวงชะตาไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับถ้าดูการโคจรของดวงดาวทั้งหมดเนี่ย <coughs> ชาวธนูเนี่ยดาวประจำตัวคุณอยู่ภพอริ ดวงคุณเนี่ยนะครับที่จริงตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ เดือนกรกฎาคมก็เริ่มดีขึ้นแต่ว่ามันก็อยู่ในภพอริ นะครับแล้วคุณจะมีโชคลาภ มีโอกาสที่ดีจะมีโชคลาภก้อนโต คือวันที่สิบสามเป็นต้นไป ดาวประจำตัวคุณพฤหัสบดีเกาะนวางอาทิตย์เป็นเทสตีแห่งฤกษ์ คุณมีโอกาสที่จะมีโชคนะครับ เออแต่อยู่ในภพอริมันก็มีอุปสรรคไง คือยกตัวอย่างให้ฟังเมื่อประมาณปีสองปีก่อน อาจารย์มีลูกศิษย์คนหนึ่งเนี่ยนะ เขาอย่างเงี้ยโชคใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเสาราหูหรือพฤพฤพฤหัสอาทิตย์ อยู่อริ เขาจะเขาอยู่ญี่ปุ่นจะไปซื้อลอตโต้อะไรของเขาอะเขาจดไว้แล้ว จะไปซื้อ ช่วงนั้นมรสุมเข้าครับโอ้โหไปไม่ได้ นะอุปสรรคแต่พอผ่านไปผลออกเขามาตรวจเช็ค <laughs> คุณรู้ไหมเนี่ยลอตโต้รางวัลที่หนึ่ง <laughs> ของญี่ปุ่น นี่ไงคุณจะมีโชคแต่จะมีอุปสรรคด้วยครับ เพราะฉะนั้นคนราศีธนูก็ระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับในดวงชะตา นะ แล้วก็ ถ้าเรื่องงานเนี่ย ในเดือนกรกฎาคมงานคุณถือว่าไม่ค่อยดีมีติดขัดอุปสรรค แต่พอเข้าสิงหาคมงานคุณดีครับ พุธไม่ได้มีอุปสรรคใดๆ นะ เพราะฉะนั้นการงานคุณสามารถหวังได้ตั้งแต่วันที่แปด เจ็ด แปดเป็นต้นไปงานคุณดียาว ให้ไประวังอุปสรรคเอกสารสัญญายี่สิบเจ็ดกับยี่สิบแปด แค่นั้นเองนอกนั้นดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อมามาพูดถึง ในแต่ละว่าการทาสีบ้านซ่อมแซมขุดดินตั้งเตาไฟ ทำวันไหนได้นะครับก็คือวันที่สองกับวันที่สิบห้านะ สร้างบ้านทำวันไหนได้ นะครับก็คือวันที่สามกับวันที่สี่นะครับ ทุบบ้านทุบกำแพง ทำวันที่ห้ากับสิบแปด วันเก็บทรัพย์นี่ไงที่หลายคนติดต่อมาบูชาแกแซกีกีเรนน้ำเต้าเซียนทองเหลืองเทียนหุยกับอาจารย์เนี่ย นะหรือบางคนก็เป็นกิมปังนะ อาจารย์ได้ทำในวันเก็บทรัพย์ วันที่เก้า สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ยี่สิบสามในเดือนสิงหาคมนะ เอ่อ ต่อมาวันฟ้าอภัยสำคัญ วันฟ้าอภัยก็คือวันอโหสิกรรมนั่นแหละ นะครับให้คุณจุดธูปสิบหกดอกทำที่หิ้งพระได้เลย หรือบางคนอาจจะไปกลางแจ้งก็แล้วแต่ หรือถ้าไปที่ศาลเจ้าใกล้บ้าน ยิ่งดี นะครับเพราะว่าเป็นเลิกเลิกยามของจีนนะ ฟ้าอภัยถ้าคุณมีจิตสำนึก สำนึกผิดในสิ่งที่คุณกระทำคุณไปขอต่อฟ้าจะสำเร็จผลฟ้าจะให้อภัยคุณผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ นะครับ ต่อมาวันล้างซวยนี่ก็ต้องทำ นะเพราะชาวราศีธนูเนี่ยคือบางคนคุณไปติดต่อธุรกิจนู่นนี่นั่น ไปพบเจอคนเยอะมากหน้าหลายตา อาจจะไปกระทบกระทั่งต่อใครเขา ทั้งโดยตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดี คำว่าคำสาปแช่งลับหลังมาอะไรเงี้ยนะ เออเพราะฉะนั้น ให้คุณทำซะวันล้างซวยครับ <coughs> ทำวันที่สิบห้ากับวันที่ยี่สิบนะยี่สิบห้าเออสิบสาม สิบสามกับยี่สิบห้า น้ำห้าถัง นะครับใบทับทิมแล้วก็เกลือผสมให้เข้ากัน ถ้าคุณมีน้ำมนต์ก็หยอดใส่ไปหน่อยก็ได้ไม่มีปัญหา นะเสร็จแล้วคุณพรมให้ทั่วสถานที่ และพูดด้วยเฮงไร้สวยขือเฮงไร้สวยขือเรื่อยๆ นะครับทำให้หมดทั้งน้ำห้าถังสาดไป นะครับอุปสรรคปัญหาหรือคำสาปแช่งหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันจะได้หมดไปครับ จะได้มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาซื้อง่ายขายคล่องราบรื่นประสบความสำเร็จนะ เออโอเคเดี๋ยวต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของ นะครับดวงชะตาอาจารย์จะจับไพ่ให้ไพ่ออราเคิล นะครับว่าดวงชะตาชาวราศี ธนูเนี่ยช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม โอ้ชาวราศีธนู ถือว่าการงานคุณดีราบรื่นไม่มีอุปสรรคปัญหาใดๆการเงินเตรียมรอรับโทรศัพท์คุณจะได้เงินประสบความสำเร็จ นะครับจะมีสิ่งที่ดีๆเก่าๆติดต่อกลับมาหาคุณ ความรักมั่นคง นะครับซื้อง่ายขายคล่องอสังหาริมทรัพย์ประสบความสำเร็จดวงคุณเนี่ยมีโอกาส ร่ำรวยนะครับ เออเพราะฉะนั้นมูให้เต็มที่จะประสบความสำเร็จของชาวราศีธนูนะ โอเคนะครับอันนี้ครบแล้วในดวงชะตาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ